ช่วงนี้ใครกำลังหาเมาส์ gaming ที่ได้เซ็นเซอร์ PixArt สามเก้าห้าศูนย์ กันบ้างคะ วันนี้เฟซคัดมาให้ทั้งหมด ห้า รุ่นค่ะ แล้วราคาเริ่มต้นแค่ สอง ใบเทาก็มีเมาส์ gaming ไปใช้ดีๆแล้ว จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมแต่ละอันดับกันเลยค่ะ ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye มาเริ่มกันที่ตัวแรกอันดับที่ ห้า Lemokey G หนึ่ง และ G สอง ในประเทศไทยก็เพิ่งมีการเปิดตัว Lemokey ไปนะคะ เป็นแบรนด์ sub จาก Keychron ที่เน้นผลิตอุปกรณ์สำหรับสาย gaming ค่ะ และเฟซก็ไปส่องเจอมาว่า Lemokey เนี่ยให้สเปคมาดีมากๆ แล้วราคาของน้องอยู่เพียงแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทั้งสองรุ่นเลยนะราคานี้ หลักๆความต่างของ จี หนึ่ง แล้วก็ จี สอง นะคะจะเป็นเรื่องของรูปทรงค่ะ โดย Lemokey G หนึ่ง ค่ะจะเป็นเมาส์ทรง balance มีความคล้ายๆกับ Logitech G Pro X Superlight แต่จะมีขนาดที่เล็กมากกว่า หรือจะให้แบบใกล้เคียงสุดๆ ก็จะเป็นตัว G Wolf เอช ที เอส ค่ะ ด้วยขนาดของน้องหน้าตาอะไรต่างๆ ใกล้เคียงกันมากๆ แต่เจ้า จี หนึ่ง จะมีความเรียวยาวกว่านิดหน่อย ถ้าเทียบกันแล้วอาจจะแพ้เรื่องของน้ำหนักนะคะ แต่ได้สเปคที่ใหม่มากกว่าเนาะ ถัดมา Lemokey G สอง จะเป็นเมาส์ทรงท้ายโด่งค่ะ คล้ายๆกับ Lamzu Atlantis Mini ผสมกับ Pulsar เอ็กซ์ ทู Mini ใครที่ชอบจับแบบคอกิบหรือว่า Fingertip เนี่ยอาจจะชอบตัวนี้กันมากกว่านะคะ แล้วแต่ความถนัดเลยทั้งสองตัวเฟนมองว่าค่อนข้างน่าใช้นะเมื่อเทียบกับสเปคแล้วก็ราคาค่ะ ในด้านของสเปคอื่นๆนะคะ น้ำหนักตัวเมาส์อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้ากรัมในรุ่น จี หนึ่ง และ ห้าสิบสอง กรัมในรุ่น จี สอง ตัวสวิตช์คลิกใช้เป็น Huano Blue Shell Pink Dot ค่ะ โหมดการเชื่อมต่อรองรับแบบ Tri Mode ทั้งเสียบสาย Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง Polling Rate รองรับสูงสุดที่ แปดพัน เฮิรตซ์ ตัวเซ็นเซอร์ใช้เป็น PixArt สามเก้าห้าศูนย์ และโปรแกรมที่รองรับของเขานะคะ สามารถใช้ผ่าน web-based ได้เลย ในภาพรวมเนี่ยเพนมองว่าโอเคมากๆเลยนะ แต่จะมีติดเรื่องของ feet เมาส์นิดนึงค่ะ ผู้ใช้งานจริงในต่างประเทศก็มีมารีวิวว่าเหมือน feet เมาส์จะไม่ใช่ พี ที เอฟ อี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีสารอื่นผสม ถ้าใครอยากนำมาใช้เล่นเกมแบบจริงจัง แล้วได้ feeling ดีมากขึ้นนะคะ ก็ควรจะเปลี่ยน feet เมาส์รวมไปถึงว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่เพียงแค่ สามร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้น ถ้ายิ่งใช้ตัวแบบ สี่พัน เฮิรตซ์หรือว่า แปดพัน เฮิรตซ์แบตค่อนข้างจะหมดไวค่ะ แต่ถ้าเกิดใครเอาไปใช้งานทั่วๆไป หนึ่งพัน เฮิรตซ์เนี่ยก็อยู่ได้นาน หกสิบ ชั่วโมงเลย ตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อทั้ง สอง รุ่นกันได้แล้วนะคะเพจแปะพิกัดไว้ให้จากทาง Keychron Thailand หากใครเอาไปลองแล้วชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์มารีวิวกันด้วยค่ะ อันดับที่ สี่ lamzu maya X เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เมาส์ที่เหล่าเกมเมอร์ไว้วางใจได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Build Quality การใช้งาน web-based ต่างๆ และในตัวนี้ก็มีการปรับรูปทรงให้มีขนาดใหญ่มากขึ้นจากรุ่นเดิม ขนาดเมาส์จะมีความใกล้เคียงกับ G Pro X Superlight แต่ว่าบริเวณแม็กคัมจะมีความแบนมากกว่าค่ะ หลายๆคนที่ซื้อไปลองเล่นก่อนหน้านี้ก็มารีวิวว่าเออมันมันใช้ดีนะ Feeling Coating ต่างๆ เลยมองว่าเป็นเมาส์อีกรุ่นหนึ่งจากทาง Lamzu ที่ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ โดยตอนนี้ที่มีวางจำหน่ายนะคะ จะมีทั้งหมด สาม สีให้เพื่อนเลือกในราคา สี่ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย หนึ่ง ปีเนาะโดยสเปคของตัวเมาส์ค่ะ เริ่มที่น้ำหนักอยู่เพียงแค่ สี่สิบเจ็ด กรัมเท่านั้น บริเวณด้านใต้เมาส์จะมีการเจาะรูมาเล็กน้อย ตัวสวิตช์คลิกจะใช้เป็น Omron Optical ค่ะ โหมดการเชื่อมต่อรองรับ สอง แบบก็คือเสียบสาย Type C และ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ โดย Polling Rate รองรับสูงสุดที่ แปดพัน เฮิรตซ์ค่ะ เซ็นเซอร์ใช้เป็น PixArt สามเก้าห้าศูนย์ แล้วก็ยังรองรับการปรับใช้งานต่างๆ ผ่านตัวเว็บไซต์ Lamzu Aurora ด้วย หากใครเบื่อเบื่อ G Pro X ของตัวเองแล้วอยากอัปเกรดเซ็นเซอร์ให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม น้ำหนักเมาส์เบาลง รวมไปถึงว่า shape เว้าอะไรต่างๆเนี่ยดีมากกว่าเดิมนะคะ ก็สามารถมาทดสอบเจ้า Lamzu ตัวนี้กันได้ ยังไงเดี๋ยวเฟซจะทิ้งพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ แนะนำว่ากดตอนช่วงโค้ดแบบ Double Day Mid Month นะคะ เพราะว่าลดไปได้หลายพันเลย อันดับที่ สาม ATK F1 Pro Max เป็นอีกหนึ่งเมาส์ที่ได้เซ็นเซอร์ตัวท็อป แล้วก็สเปคให้มาครบเครื่องครบครันเนาะ จริงๆแล้วเจ้า ATK F วัน เนี่ยเขาจะมีทั้งรุ่น Pro รุ่น Ultimate แล้วก็อย่าง Pro Max ที่เรามาแนะนำกัน แต่ทั้งสองรุ่นเนี่ยมันจะมีข้อด้อยตรงที่แบตเตอรี่น้อยกว่ารุ่น Pro Max นะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราแนะนำตัวนี้แทนละกัน ส่วนในด้านของรูปทรงค่ะ ตัวเมาส์จะเป็นทรง balance มีความใกล้เคียงกับ วี เอ็กซ์ อี อาร์ วัน หรือว่า Attack Shark เอ็กซ์ สาม หากใครที่ใช้ สอง รุ่นนี้อยู่แล้วอยากอัปเกรด ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะ โดยตอนนี้ก็มีตัวแทนจำหน่ายในไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ เคโมแลก ราคาศูนย์ไทยเนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่หากใครอยาก save งบนะคะ ไม่ต้องการประกัน ราคาน้องก็จะถูกลงมาเหลือเพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โดยในฝั่งของสเปคค่ะ น้ำหนักตัวเมาส์อยู่ที่ ห้าสิบ กรัม ใช้สวิตช์คลิกเป็น Omron Optical โหมดการเชื่อมต่อรองรับ สอง แบบ เสียบสาย Type C และ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Polling Rate รองรับสูงสุดที่ แปดพัน เฮิรตซ์ ตัวเซ็นเซอร์ให้เป็น PixArt สามเก้าห้าศูนย์ และโปรแกรมรองรับผ่านเว็บแอปจากทาง ATK Hub นั่นเอง อย่างที่บอกไปว่าแบตเตอรี่เขาให้มาเยอะอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์เฟซมองว่าตัวนี้เนี่ยยังอยู่ในระดับเกณฑ์ที่โอเคนะ รับได้ เพราะใครที่เป็นสายเล่นเกมจริงๆ เราเปิดใช้ Polling Rate สี่พัน เฮิรตซ์ แปดพัน เฮิรตซ์ มันกินแบตมากๆนะคะ การให้แบตมาน้อยเนี่ยเราต้องมานั่งชาร์จอยู่ตลอด หรือว่าเล่นเกมอยู่มันก็จะดับไปเองแบบนั้นหงุดหงิดมากๆ หากใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วค่ะ เฟซแปะพิกัดไว้ให้เหมือนเดิม อันดับที่ สอง Ajazz AJ หนึ่งห้าเก้า Apex คงต้องยกให้เป็นเมาส์ gaming จาก Ajazz ที่ทำมาได้ดีสุดๆเลยค่ะ และที่สำคัญราคามันถูกมากทุกคนเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โอ้ my god เชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องของสเปคมากนักหรอก เพราะเขามีแท่นชาร์จ แล้วก็มีหน้าจอมาให้ ต่อให้เฟซไม่รู้เรื่องเมาส์นะคะ ก็คงเลือกซื้อตัวนี้พอได้ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เมื่อเทียบกับหลายๆรุ่นก่อนหน้านี้เนาะเมื่อในฝั่งของรูปทรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเมาส์ทรง balance ค่ะ จะเป็นเมาส์ท้ายโด่งหน้าต่ำ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยจะมีความคล้ายกับเจ้า Atlantis Mini แต่ช่วงท้ายจะมีความยาวมากกว่า แล้วก็ชนอุ้งมือได้ดีมากกว่านั่นเองสำหรับใครที่จับแบบคอกิบ ส่วนในฝั่งของสเปคค่ะ น้ำหนักตัวเมาส์ให้มาที่ ห้าสิบหก กรัม ส่วนตัวมองว่าก็แอบเยอะอยู่เหมือนกันนะ สวิตช์คลิกใช้เป็น Huano Green Shell White Dot โหมดการเชื่อมต่อรองรับ สาม แบบเลยค่ะ ทั้งเสียบสาย Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth ห้าจุดสอง Polling Rate รองรับ แปดพัน เฮิรตซ์ และตัวเซ็นเซอร์เป็น PixArt สามเ 3950 ที่ทาง Ajazz มีการปรับจูน ดี พี ไอ พิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะทำให้ตัว ดี พี ไอ สูงขึ้นมาเป็น สี่หมื่นสองพัน มิลลิแอมป์แทบจะเทียบเคียงกับตัว อาร์ โอ จี Sensor Top Top ได้เลย และเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ให้มาที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นระดับกลางๆนะคะ แต่เขามีแท่นชาร์จมาให้ไง พอใช้เสร็จเราก็วางชาร์จได้เลย เอ้ยมันสะดวกมากทุกคน และตัวแท่นชาร์จนี้ก็จะเป็นตัว dongle เวลา polling rate แปดพัน เฮิรตซ์ และก็ยังมีหน้าจอมาให้ด้วย เพื่อนๆสามารถใช้งานควบคู่กับโปรแกรมอัปโหลดไฟล์ GIF ต่างๆ ลงไปได้ โดยตัวโปรแกรมเนี่ยจะเป็นแบบติดตั้งลงเครื่องเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่แบบ web-based แต่เพื่อนๆก็ลองคิดเอาแล้วกัน ทั้งหมดเนี้ยในราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้ด้วย หนึ่ง ปี ส่วนตัวมองว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะคะ หากใครคาดหวังรีวิวจากช่องเราเนี่ย คิดว่าน่าจะมีมาเร็วๆนี้ รอติดตามกันได้เลยค่ะ อันดับที่ หนึ่ง Scyrox V แปด เมาส์ราคา budget ที่มาแรงที่สุดในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วค่ะ แต่ก็ไม่แปลกที่เขาจะทำมาดีจนครองใจใครหลายๆคนได้ เพราะนี่คือแบรนด์ลูกของทาง Lamzu แต่จะเน้นมาตีตลาดราคาประหยัดโดยเฉพาะ สำนักรีวิวหลายๆเจ้านะคะ ก็อวยยศเกี่ยวกับ Build Quality ของเขามากๆ งานประกอบจัดเต็มแม้ว่าจะเป็นราคา budget ก็ตาม ตอนแรกน้องก็ดังอยู่ในต่างประเทศอย่างเดียว แต่ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายในไทยแล้วค่ะ แล้วก็ราคาของน้องอยู่เพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เราเปิดมาด้วยสเปคแบบเด็ดๆค่ะ เรื่องของน้ำหนักเบาเพียงแค่ สามสิบหก กรัมเท่านั้น อย่างที่บอกไปหลายๆคนอวยเรื่องของ Build Quality เพราะว่าน้ำหนักมันเบามากๆ การผลิตให้ได้น้ำหนักเบา แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่เนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายนะคะ แต่ตัวนี้สามารถทำได้ดีเลย ฝั่งของสวิตช์คลิกค่ะ จะใช้เป็นตัว Omron Optical โหมดการเชื่อมต่อรองรับแบบเสียบสาย Type C และ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Polling Rate รองรับสูงสุดที่ แปดพัน เฮิรตซ์ค่ะ มี dongle แถมมาให้แล้วเรียบร้อย ในฝั่งของเซนเซอร์จะใช้เป็น PixArt สามเก้าห้าศูนย์ โปรแกรมรองรับผ่าน web app เรียบร้อยค่ะ ส่วนข้อสังเกตข้อเดียวสำหรับเฟสก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะคะ ให้มาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์น้อยมากทุกคน เรียกได้ว่าเล่นเกมเสร็จประมาณ สามสี่ ตาก็ต้องชาร์จแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ polling rate แปดพัน เฮิรตซ์นะคะ ก็แลกกันไปสเปคดีแต่แบตน้อย ได้น้ำหนักเบาด้วย หากใครโอเคกับข้อสังเกตนี้สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Scyrox V แปด กันได้ เห็นตอนนี้มีเปิดตัว วี หก มาด้วยเหมือนกัน น่าสนใจอีกแล้ว คิดว่าไม่นานนี้แฟนเมาส์ชาวไทยก็จะได้ลองเล่นเหมือนเดิมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมาส์ทั้ง ห้า หก รุ่น ที่เราเอามาแนะนำกันในคลิปนี้ หลักๆเฟซก็แนะนำว่า เฮ้ย ลองสังเกตดูว่าเราจับเมาส์แนวไหน ชอบเมาส์เล็กเมาส์ใหญ่ เพราะแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีรูปทรงที่แตกต่างกันพอสมควรนะคะ ส่วนฝั่งของเซนเซอร์อะไรเงี้ยมันใกล้เคียงกันอยู่แล้ว จะเน้นแนะนำว่าไปดูเรื่องของรูปทรง แบตเตอรี่การใช้งาน แล้วก็ราคาที่เพื่อนๆสามารถเข้าถึงได้นั่นเอง หากใครชอบคลิปแบบนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเฟซด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครอยากให้จัดอันดับราคาเท่าไหร่อีก คอมเมนต์มาได้เลย ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย